วันนี้อยู่ที่ทุ่งสมอครับ ทุ่งสมอจุดเช็คอินของ อำเภอภูผาม่านนะครับ พามาชมครับจุดเช็คอินของอำเภอภูผาม่านนะครับ เข้ามาจากถนน เพียง 200 เมตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับเป็น เหมือนอ่างเก็บน้ำนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ทุ่งหญ้าที่ปกคลุมหนองน้ำนะครับ ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่ามันอาจจะตื้นเขินนะครับฝั่งนี้ ที่ ภาพช่วงนี้เขาจะมาถ่ายเป็นภาพหน้าปก MV หน้าปกเพลงหลายๆเพลงนะครับ ก็สวยงาม สวยงามเลยทีเดียวนะครับหน้าแรงนะครับ